สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้ นะครับเมนูผัดกะปูเนาะครับกินกับข้าว สวยร้อนๆเนาะครับพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ได้กะปูมาเนาะครับปูทะเลเนาะครับ สิมาผัดเนาะครับมื้อนี้
ล้างตีนก่อนลูก
ครับเปลี่ยนเมนูใหม่บ้างเนาะครับผัดกะปูเนาะครับปูทะเลเนาะครับพี่น้อง
โอ้ยเร็วๆ
ครับ ปูทะเลเนาะครับ แกะแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับพี่น้องเป็นโครงแบบนี้เนาะครับพี่น้อง ครับ ครับนี่ครับ เป็นกระดองแบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับเป็นเอิกแบบนี้เนาะครับพี่น้อง
เร็วๆน้ำหมดก่อนนะ น้ำล้างตีน
แกะแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวจะผัดเนาะครับ
กินน้ำก่อนไป
ครับ ปูทะเลเนาะครับพี่น้องกินกับข้าวสวยเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ลงทะเลเด้อครับเด้อมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง
นั่งลงๆแบบนี้แหละนั่งลง
วันนี้ลงทะเลเนาะครับ
ๆนั่งเลยนั่งเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนผัดเลยเนาะครับพี่น้องครับ
โอ้โห
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ตีไข่ลงไปในกระทะเนาะครับเพื่อจะผัดปูเนาะครับ ผัดปูทะเลใส่ไข่เนาะครับดูดิพี่น้อง
คนเห็น
ครับ ผัดปูต้องใส่ไข่เนาะครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อความ ชุ่มเนาะครับของปูเนาะครับพี่น้อง แต่บ้านเราต้องใส่หลายดอกเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้ใส่น้ำเสริมจักหน่อยเนาะครับ ครับเติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเราบ่ต้องใส่ เราบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเนาะครับ ครับครับ เพื่อสิได้มีน้ำราดข้าวเนาะครับพี่น้อง เพื่อสิได้มีน้ำราดข้าวข้าวสวยเนาะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็สิเอาปูลงเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อครับเนาะครับมื้อนี้มาผัดกับปูเนาะครับ ที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านหลายๆเนาะครับ นะครับเติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะครับพี่น้องน้ำบ่หลายพอเท่าใดเนาะครับ เพราะว่าปูหลายเนาะครับพี่น้องปูทะเลเนาะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจักหน่อยแล้วก็สิ เอาปูลงเนาะครับพี่น้อง พี่น้อง น้ำกำลังเดือดเนาะครับ ใส่ซอสลงไปเนาะครับพี่น้อง ครับ ซอสภูเขาลงไปเนาะครับพี่น้อง ใส่ซอสลงไปกับไข่เดี๋ยวค่อยผัดผัดรวมเนาะครับพี่น้อง แกงหวานครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา
หามาหาลูกหาเรื่อง
น้ำตาลทรายเนาะครับพี่น้องใส่น้ำตาลทรายจักหน่อยเนาะครับเพื่อความหวานเนาะครับ
นะ ไม่กินไล่ไม่แข็ง
ครับหม้อกำลังเดือดแล้วเนาะครับใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเนาะครับ
นมมาใส่อะ
เอ่อนะครับผงรสดีเนาะครับพี่น้อง
โอ้กะเลย
ผงกะหรี่เนาะครับใส่ลงไป เพื่อความหอมเนาะครับพี่น้อง พอเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาปูลงเลยนะครับ รสชาติก็สิออกเค็มๆนัวๆจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเพราะว่ากินกับข้าวสวยเนาะครับผัดปูทะเลเนาะครับ พอเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องน้ำพุดๆๆแล้วเนาะครับพี่น้อง ถ้าหม้อบ่เดือดเนาะครับใส่ไข่แล้วอย่าฟ้าวเอาปูลงไปเด้อครับเด้อเนาะครับ ต้องรอให้ไข่สุกกับน้ำเดือดก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเอาปูลงทีหลังเนาะครับปรุงเครื่องแล้วก็เอาปูลงเนาะครับ อันนี้ผัดแบบบ้านๆเนาะครับของบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับเนาะผัดแบบนี้เนาะครับ แล้วแต่ตามผู้ใดมักเนาะครับพี่น้อง อันนี้ผัดปูผัดปูทะเลแบบบ้านเฮาเนาะครับ จะเฮ็ดแบบนี้เนาะครับพี่น้อง
อืม อื
ครับมีนมด้วยนะครับมื้อนี้ ใส่นมไปด้วยนะครับพี่น้องนี่เครื่องครบแล้วนะครับพี่น้องบัดนี้นะครับก็รอปูลงอย่างเดียวนะครับพี่น้อง เอาปูลงแล้วก็เตรียมหาผักเขาได้เลยบัดนี้นะครับ เพราะว่าน้ำก็ร้อนแล้วนะครับ ใส่ปูแล้วก็ใส่ผักหอมเลยเนาะครับพี่น้อง ครับ ปูเริ่มลงแล้วครับครับปู พอเดือดแล้วนะครับปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วครับใส่ปูทะเลลงไปแล้วครับ ผัดบ่โดนเนาะครับพี่น้องปูเนาะครับ คนๆๆๆแล้วก็ นี่แหละครับเอาไปไปเบิ่งตอน กินเลยเนาะครับพี่น้องเนาะครับเครื่องอิหยังก็ใส่ให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งตอนหาพาข้าวเลยครับ ครับพี่น้องผัดปูก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับมื้อนี้เนาะครับพี่น้องเบิ่งครับผัดปูใส่ไข่เนาะครับพี่น้อง ครับมามาครับพี่น้องกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับเนาะครับผัดปูใส่ไข่เนาะครับผัดปูทะเลเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวสวยครับพี่น้อง ผักม่วงสุกก็ยังอีกคือเก่าแหละเนาะครับพี่น้อง ผักม่วงสุกก็กินกับข้าวสวยเนาะครับขาดบ่ได้เนาะครับ อันนี้อิ่มท้องเนาะครับพี่น้องนี่ ใส่กับข้าวสวยกับข้าวเหนียวเนาะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆครับเนาะครับ
พ่อเขาเอาบ่ลูก
ผัดปูเนาะครับมื้อนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ